วันนี้นะคะเรามาเช็คสัญญาณ Feels นะคะกับโครงการดีๆรับสมัคร dealer กับซิมปันสุขนะคะ ที่นี่ลายารีสอร์ทนะคะ กาญจนบุรีค่ะคลื่นแรงสัญญาณดี dealer มั่นใจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะที่นี่นะคะ มาเช็คสัญญาณกับบอสเต๋เลยค่ะชัดเจนมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดี dealer ซิมปันสุขทุกท่านนะคะ เดียค่ะ project manager ซิมปันสุขนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่เกาะเสม็ดนะคะ เราจะให้ดูว่าสัญญาณ Feels นะคะ บนโครงข่าย TOT ซิมปันสุขของเรานะคะ ชัดเจนมากๆเลย แรงเร็วชัดเจน วันนี้นะคะ นอกจากสัญญาณเราชัดเจนแล้ว เรายังมีโครงการดีๆ คือซิมปันสุขเปิดรับสมัคร dealer มาร่วมเป็น partner กับเรา เพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านคะ วันนี้เดียพาทุกท่านมาให้มั่นใจว่าสัญญาณซิมปันสุขแรงชัดทั่วไทยจริงๆ แต่ที่สำคัญเรามีวิธี